สวัสดีค่ะ ลองนึกถึงเทคโนโลยีนะคะที่เราเจอในแทบทุกอย่างเลยตั้งแต่การสื่อสารความเร็วสูง การผ่าตัดแม่นยำแม่น หรือแม้แต่เครื่องสแกนบาร์โค้ดง่ายๆ ในร้านค้า
ครับผม
เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยก็คือเลเซอร์นี่เองค่ะ ที่น่าสนใจคือจุดเริ่มต้นมันมาจากแนวคิดฟิสิกส์ล้วนๆเลยนะคะ เมื่อ100กว่าปีก่อน วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางนี้กันค่ะ โดยดูจากเอกสารกำเนิดและวิวัฒนาการของเลเซอร์
ครับ เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากครับ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับ
อืมค่ะ
แต่เป็นการค่อยๆ ต่อยอดความรู้การทดลองจากนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็มาจากทฤษฎีบทหนึ่ง ในปี 1917 นู่นเลยครับ
ซึ่งก็คือทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าการปล่อยรังสีแบบถูกกระตุ้นหรือ stimulated emission
ใช่ครับผม
แนวคิดนี้มันยังไงคะ แล้วมันสำคัญกับเลเซอร์ขนาดไหนคะ
อู้สำคัญมากครับ เรียกว่าเป็นหัวใจหลักเลยก็ได้ คือทฤษฎีนี้บอกว่าเราสามารถกระตุ้นอะตอมที่มันมีพลังงานสูงอยู่แล้วเนี่ยด้วยโฟตอนหรืออนุภาคแสง
ค่ะ
เพื่อให้อะตอมนั้นน่ะปล่อยโฟตอนอีกตัวออกมา ที่พิเศษมากๆก็คือโฟตอนตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยคุณสมบัติมันจะเหมือนกับตัวที่เข้าไปกระตุ้นเป๊ะๆเลยครับ
เหมือนเป๊ะๆเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งความถี่ทั้งเฟส ทั้งทิศทางคือเหมือนกันหมดเลย มันเลยทำให้ได้แสงที่แบบว่ามีระเบียบมากๆ แล้วก็สอดคล้องกันสูง
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยแหละ คือคุณสมบัติเด่นของเลเซอร์เลยครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วคือหัวใจหลักมันคือการควบคุมให้แสงมันเหมือนกับสร้างสำเนาตัวเองที่เหมือนเป๊ะออกมา
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แต่ว่าจากแนวคิดนี้กว่าจะมาเป็นของจริงได้ก็นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ต้องรอถึงช่วงทศวรรษ 1950 นู่นเลยครับ แนวคิดนี้ถึงจะถูกเอามาทำให้เป็นจริงได้ครั้งแรก แต่ว่านะ ตอนนั้นมันเป็นกับคลื่นไมโครเวฟก่อน ไม่ใช่แสง
อ๋อ ไมโครเวฟก่อน
ครับ ในปี 1954 เนี่ย มีชาลส์ เอช ทาวน์สกับเพื่อนร่วมงานอีก 2 คน คือ J.P. Gordon แล้วก็ H.J. Seeger
ค่ะ
พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Maser MASER ขึ้นมาได้สำเร็จ
MASER นี่คือชื่อย่อ
ครับ เป็นตัวย่อมาจาก Microwave Amplification by Stimulated Emission of Radiation
อ๋อ ก็คือการขยายคลื่นไมโครเวฟด้วยหลักการปล่อยรังสีแบบถูกกระตุ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ ซึ่งการค้นพบนี้สำคัญมากนะครับ ทำให้ทาวส์เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมาเลย เพราะมันเป็นการพิสูจน์ว่าหลักการของไอน์สไตน์เนี่ยมันใช้ได้จริง
โห การพิสูจน์ด้วยไมโครเวฟนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วการจะข้ามไปใช้กับแสงจริง ๆ ที่เรามองเห็นเนี่ย มันยากกว่าเดิมเยอะไหมคะ
ก็เป็นความท้าทายสำคัญเลยครับ เพราะว่าแสงเนี่ยคลื่นมันสั้นกว่าเยอะ พลังงานก็สูงกว่าไมโครเวฟมาก แต่ว่าในปี 1958 คุณทาวส์คนเดิมนี่แหละครับ
อืม
ร่วมกับอีกท่านคือออเธอร์ เอลชาวโลก็เสนอว่า เอ๊ะ หลักการเดียวกันเนี้ยน่าจะเอาไปใช้กับแสงได้นะ
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดเป็นแนวคิด optical maser หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ laser ซึ่งก็ย่อมาจาก Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation นั่นเองครับ
แล้วใครคะ คือคนแรกที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้สำเร็จ
คนนั้นคือ Theodore Maiman ครับ จาก Hughes Research Laboratories ปี 1960 เลยครับ เขาทำสำเร็จสร้างเลเซอร์ที่ใช้งานได้จริงเครื่องแรกของโลก
เครื่องแรกเลย
ครับ เป็นเลเซอร์ทับทิม หรือ Ruby Laser ให้แสงสีแดงออกมา เป็นการเปลี่ยนทฤษฎีให้กลายเป็นความจริงที่เราจับต้องได้จริง ๆ ครับ
ว้าว ตอนที่คุณไมแมนทำสำเร็จนี่โลกฮือฮากันเลยไหมคะ หรือว่ายังมองเป็นแค่ความสำเร็จในห้องแลบเฉยๆ ช่วงแรก
ก็ถือเป็นข่าวใหญ่มากครับในวงการวิทยาศาสตร์ตอนนั้น เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าทำได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับ เลเซอร์ทับทิมเองเนี่ยมันให้แสงเป็นช่วงๆ เป็น pulse
อ๋อ ค่ะ
แต่การพัฒนามันก็ไปเร็วมากครับ ปีเดียวกันเลย 1960 เหมือนกัน ก็มีอาลีจาแวนพัฒนาเลเซอร์ก๊าซฮีเลียมนีออนฮีนี่เลเซอร์ขึ้นมาได้อีก
การมาของเลเซอร์ก๊าซนี่น่าจะเปลี่ยนเกมไปอีกเยอะเลยสิคะ เพราะมันให้แสงต่อเนื่องได้
ถูกต้องเลยครับ เลเซอร์ฮีเลียมนีออนให้แสงต่อเนื่องได้ อันนี้เปิดประตูสู่การใช้งานที่หลากหลายขึ้นเยอะเลย แล้วก็แสดงให้เห็นว่า เออ เราใช้วัสดุได้หลายแบบนะ ไม่ใช่แค่ผลึกแข็งๆแบบทับทิม แต่ก๊าซก็ได้ หรือต่อๆมาก็มีของเหลว มีสารกึ่งตัวนำอีกเยอะเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ใครคือบุคคลสำคัญที่สุดจริง ๆ ในการทำให้เกิดเลเซอร์ขึ้นมา
ผมว่าคงต้องให้เครดิตหลายท่านเลยนะครับ ตั้งแต่ไอน์สไตน์สำหรับทฤษฎีพื้นฐานเลย
ค่ะ คนเริ่มคิด
ครับ แล้วก็ชาลส์ทาวส์สำหรับการพัฒนาหลักการสร้างเมเซอร์ แล้วก็เสนอแนวคิดเลเซอร์ร่วมกับชอโล
อือหือ
และแน่นอนทีโอดอร์ไมแมนสำหรับการสร้างเลเซอร์ที่ใช้งานได้จริง ๆ เครื่องแรก มันเป็นการเดินทางที่น่าสนใจครับ จากทฤษฎีสู่การทดลอง แล้วก็การประดิษฐ์ที่พลิกโลกจริง
แล้วผลลัพธ์ของการเดินทางอันยาวนานที่เริ่มจากแนวคิดเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ย ก็คือเทคโนโลยีเลเซอร์ที่เราใช้กันแพร่หลายมาก ๆ ในปัจจุบันนี้นะคะ
ๆ ใช่ครับ
ทั้งการแพทย์ อุตสาหกรรม การสื่อสาร อุปกรณ์ใกล้ตัวเราเต็มไปหมดเลย
ใช่เลยครับ มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ ตั้งแต่การอ่านแผ่น CD DVD สมัยก่อน
ใช่ค่ะ
การเชื่อมต่อเน็ตผ่านไฟเบอร์ออปติก การผลิตชิ้นส่วนต่างๆ หรือแม้แต่การรักษาทางการแพทย์ที่ต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ย ก็ใช้เลเซอร์ทั้งนั้นเลย
ฟังแล้วก็ทึ่งนะคะว่าหลักการฟิสิกส์พื้นฐานที่คิดขึ้นมาตั้งนานแล้วร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยจะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญ แล้วก็หลากหลายขนาดนี้ได้ในโลกปัจจุบัน
นั่นสิครับ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า เออ แล้วมันจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานอะไรอีกบ้างนะ ที่ตอนนี้อาจจะยังดูเป็นแค่ทฤษฎี แต่กำลังรอวันถูกค้นพบศักยภาพ
รอวันที่จะถูกนำมาพัฒนา
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกได้อีกเหมือนอย่างที่เลเซอร์ทำได้ในอนาคตนะครับ